ยินดีต้อนรับสู่ช่อง FBA89 Official วันนี้เรามีบอล 5 คู่มาวิเคราะห์กัน ถ้าพร้อมแล้วฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วเราไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ
คู่แรกวันนี้ ลูชโน สปาเลตติ หวังแก้ตัวจากความพ่ายแพ้ในเกมล่าสุดให้กับนาโปลี ซึ่งพวกเขาเองก็ต้องการชัยชนะเพื่อรักษาโอกาสลุ้นเข้ารอบ ด้านปาฟอส ชัดเจนว่าเกมนี้มันเน้นรับเต็มตัวแน่นอน เกมรุกของมาลายก็ไม่ได้ดีอะไรมากนัก เรทเปิดมาแพงเกมนี้อาจจะได้แค่เบียดชนะเท่านั้น ตามมาที่คู่ 2 คู่เด็ดวันนี้เรอัล มาดริดมีปัญหาในแนวรับที่มีตัวเลือกลงสนามจำกัด ขณะเดียวกันแมนซิตี้มาเยือนด้วยความพร้อมทุกขุมกำลัง อีกทั้งเป๊ปกอร์ดิโอลายังมีบทเรียนจากเกมพ่ายคารังต่อทีมห้างยาที่ไม่ปรับทัพมากเกินไปด้วย ดังนั้นทีมเรือใบที่มาเยือนด้วยความมั่นใจ จึงมีโอกาสบุกมาคว้าชัยกลับถิ่น คู่ 3 แอธ.บิลเบาได้เปรียบในฐานะเจ้าถิ่น แต่คุณภาพเป็นรอง แนวรับไม่แน่นเท่าไหร่ ส่วนเกมรุกไม่ดุดันเหมือนเดิม ขณะที่เปแอสเชแชมป์เก่า ยังดุดันครบเครื่องโดยเฉพาะเกมรุกที่จัดจ้าน มีอาวุธเข้าทำหลากหลาย ดูแล้วแชมป์เก่ามีสิทธิ์บุกชนะ 2 เม็ดไม่ยาก คู่ 4 ก็ไม่แพ้กัน แม้อาร์เซนอลจะชื่อชั้นเหนือกว่าเยอะ แต่คลับ บรูชมักมีทีเด็ดให้เห็นเสมอเวลาเล่นในรัง ยิ่งทีมเยือนบุกมาต่อแพงแบบนี้ด้วย มองแล้วน่ารองเจ้าถิ่นมากกว่า ต่อให้ปืนใหญ่จะมีดีพอชนะได้ ทว่าสกอร์ก็อาจจะไม่ขาด คู่สุดท้าย ดอร์ทมุนด์เล่นในบ้านตัวเองตั้งเป้าเก็บชัยชนะให้ได้ ผลงานในแชมเปี้ยนส์ลีกทำได้ดีอยู่แล้ว และตอนนี้สภาพทีมก็สมบูรณ์พร้อม ตัวหลักบางรายอาจเริ่มที่สำรอง แต่ก็พร้อมลงมาพลิกเกม การเล่นน่าจะสร้างโอกาสได้ต่อเนื่อง ก่อนบทชนะโบโด กลิมท์ถึง 2 ลูกได้